วันนี้เราก็จะมาทานนะคะ ปลาแซลมอนผัดค่ะ ใส่เนยลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยปลาแซลมอน เสร็จแล้วเรามาปรุงรสกันนะคะ ปกติแล้วออมม่าทำอาหารให้น้องเฮลีจะไม่ค่อยปรุงนะคะ แต่ว่าตอนนี้เฮลีได้ขวบกว่าแล้ว อาหารอันไหนที่ไม่อร่อย หรือว่าไม่ค่อยมีรสชาติเนี่ย น้องจะไม่ทานเลยค่ะ ออมม่าก็หาค่ะ เครื่องปรุงหาผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆ จนมาเจอค่ะ ผงปรุงรสของหม่ำหม่ำนะคะ จบทุกปัญหาของลูกน้อยเลยค่ะ มีส่วนผสมมาจากธรรมชาตินะคะ ปลอดภัย 100% เลยค่ะ ผลิตจากผักและเนื้อสัตว์ โดยนำมาอบแห้งด้วยอุณหภูมิที่เหมาะสม แล้วก็นำมาปั่นเป็นผง กลิ่นหอมทำง่าย แล้วก็ที่สำคัญทำได้หลายเมนูด้วยค่ะ รสชาติความหวานเนี่ยได้มาจากธรรมชาติคือหญ้าหวาน กลิ่นหอมจากผักและเครื่องเทศต่างๆ แล้วก็ปลาโออบแห้งนะคะ ไม่มีสารเคมีในกรรมวิธีการผลิตเลย ไม่มีเกลือและน้ำตาลเป็นส่วนผสม ผักที่ใช้ทำเป็นผักออร์แกนิก ผักปลอดสารพิษด้วยนะคะ ปราศจากผงชูรสเลยค่ะ 100% ไม่ได้แต่งสีแต่งกลิ่นแล้วก็ไม่มีสารกันบูด ออมม่าก็เลยเลือกใช้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ วันนี้เราก็จะมาทานนะคะ ปลาแซลมอนผัดค่ะ คู่กับอะโวคาโดนะคะ แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับมะเขือเทศ นี่เลยค่ะ มาเสิร์ฟให้น้องเฮลีแล้วค่ะ จะทานอะไรก่อนดีคะ นี้ข้าวหน้าอะโวคาโด มัมมัมมัม อ้าว โอเค
네.
เรียบร้อยแล้วค่ะ
Игрушки, тарелка всякими, стол.